สมบัติคันธมาน กำนันตำบลสาวแห กับท่านสจ.จังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอหนองฮี ท่านปลัดอาวุโสปลัดสมพงษ์พุพิลา สวัสดีพี่น้อง แฟนหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้นะครับเป็นงานกฐินสามัคคีของชาวบ้านหนองแคนหมู่ที่3ชาวบ้านดอนสุขหมู่ที่6วันนี้ก็ได้เวลานะครับ ก็ช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับคือ ท่านสส.กิติสมทรัพย์ ขึ้นมาเพื่อเปิดงานและเชิญท่านนายกชาติชาญศรีปัญญา
ยืนเทิงหมดครับ แม่นแม่น นี่ชั้นนี้แหละ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห
ชั้นหนึ่งชั้นสองเห็นชัดเจนครับ
ท่านกำนันสมบัติคันธมานกำนันตำบลสาวแห กับท่านสจ.เขตอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดของเราพร้อมด้วยคณะกรรมการพร้อมด้วยเจ้าภาพนะครับ คุณชมพูสมเนตรนะครับวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ที่นำหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมา ร่วมเฉลิมฉลองงานกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับ ครับช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติที่ได้เรียนเชิญกล่าวนามไปแล้วนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับเพื่อพบปะ กับ พี่น้องที่มา ฟังหมอลำในวันนี้ นะครับขอเรียนเชิญครับก็คือท่านสส.กิติ สมทรัพย์นะครับสส.จังหวัดร้อยเอ็ดเขต6นะครับตามด้วยท่านนายกแคทชาญศรีปัญญาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห แล้วก็ ท่าน สมบัติคันธมานนะครับกำนันตำบลสาวแห แล้วก็ท่านสมพงษ์พุพิลาปลัดอาวุโส อำเภอหนองฮีนะครับพร้อมด้วยเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพหลักคุณชมพูสมเนตร นะครับวันนี้ก็มีผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่บ้าน ท่าน ผู้ใหญ่สวัสดิ์อักษรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ท่านผู้ใหญ่วิรัตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะให้ท่านสสนะครับได้กล่าวพบปะกับพี่น้อง ที่มาชมหมอลำในวันนี้ ท่านสสก็ได้พบปะท่านเดียวนะครับก็ทางเจ้าภาพก็คือ คุณชมพูสมเนตรเจ้าภาพหลักวันนี้นะครับขอเกริ่นนิดหนึ่งนะครับที่มีงานในวันนี้ ที่นำ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาแสดงในวันนี้ ทางเจ้าภาพเป็นผู้ จ้างมา ว่าอย่างนั้นนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทแล้วก็ลงทุนให้จัดงาน นะครับเป็นจำนวนเงินอีก 100,000 บาท และทางวัดทางชาวบ้านหนองแคนชาวบ้านหนองสุขไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับคุณชมพู สมเนตรนะครับพร้อมด้วยญาติญาตินะครับเป็นเจ้าภาพหลักให้เงินทุกบาททุกสตางค์วันนี้ที่พี่น้อง ได้ซื้อบัตรเข้ามาคนละ100 บาทก็ถือว่าพี่น้องเป็น เจ้าภาพงานกฐินสามัคคีในวันนี้ร่วมกันนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับมอบเข้าวัดหนองแคนทุกบาทเลยนะครับเพื่อ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะครับ ครับขณะนี้ก็ได้เวลานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะเชิญท่านประธาน นะครับในพิธีในวันนี้คือท่านสสกิติสมทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทน จังหวัดร้อยเอ็ดเขต 6ได้พบปะและกล่าวเปิดงานลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
กับนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงครับกับเรียนท่านเจ้าภาพใหญ่นะครับเนาะคุณชมพูสมเนตรครับซึ่ง วันนี้ครับเป็น ได้เป็นเจ้าภาพในการตั้งองค์มหากฐินสามัคคีกับพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ แล้วก็ยังมีแขกผู้มีเกียรติมาหลายๆท่านครับท่านนายกท่านสจ ท่านปอาวุโสท่านผู้ใหญ่บ้านครับท่านกำนันท่านเจ้าภาพใหญ่แล้วก็พี่น้องเฮาทุกคนครับเป็นเจ้าภาพรวมน้ำกันนะครับเนาะ มื้อนี้นอกจากเอาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้เมืองครับเพิ่นติดแอร์ให้หมดเลย เย็นหมดทุกคนครับมื้อนี้นะครับเด้อบ่ฮ้อนเจ้าภาพนะครับเนาะอากาศดีครับแต่สิ่งสำคัญก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเสียค่าผ่านประตูมาบ่ต้องเสียดายครับถือว่าเฮามาเป็นเจ้าภาพน้ำกัน ผมนั่งอยู่ทั้งนี้ทุกคนก็สิเป็นเจ้าภาพกับพี่น้องนะครับเนาะในเมืองหมอลำดีว่าหันก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วท่านนายกให้ไปถ่ายรูปกับ โจ ยังครับ โจยมมานินมานะว่าโอ้ยเพิ่นรูปหล่อนะครับเนาะพ่อเพิ่นได้เป็นดารา ว่าสมัยเป็นบ่าวรอสมัยบ่ไก่เพิ่นดอกเพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องเกษียณนะครับเนาะผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับดีใจน้ำพี่น้องนะครับเนาะโดยเฉพาะพี่น้องตำบลสาวแห่เฮาครับมื้อนี้ครับ ได้มีหมอลำใหญ่ๆเบิ่งกัน ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าถ้าบ่จุใจนำไปอีกมื้อแม่นบ่ครับมื้อมีอีกครับไปเลยครับผู้ใดเป็น FC เป็นหยังก็ไปเนาะครับเนาะ นานที่ปีครั้งเขาสิได้เมืองหมอลำใหญ่ๆกับพี่น้องเมืองโดยความมวลนะครับนะเอาละครับวันนี้ก็คือสิได้เวลาสมควรบรกรพี่น้องเขาหลายครับสิได้เมืองหมอลำกันก็ขอให้งานวันนี้ครับสำเร็จลุล่วงไปโดยดีให้บุญที่พี่น้องเฮารวมเฮ็ดน้ำกันทั้งเจ้าภาพใหญ่ทั้งเจ้าภาพทุกผู้ทุกคนครับไปถึงผู้ที่เฮาไปถึงผู้ที่ เฮาอุทิศให้ก็ย้อนมาหา ความสุข ความสุขร่างกายแข็งแรงตลอดไปวันนี้ได้เวลาสมควรครับขอเปิดการเฉลิมฉลององค์มหากฐินของ สาวแห่เรานะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านสสมันบอกว่าธรรมะฮอดแล้ว บอกให้เปิดงานแล้วแล้วอดบ่ได้ขออนุญาตร่วมทำบุญกับเจ้าภาพใหญ่น้อยอ้าวมานะครับคุณชมพูสมเนตรนะครับไอ้ไส้โอ้โมนี่ขอขอบคุณท่านสสกิติสมทรัพย์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับเขต6ขอบคุณท่านสจวรการกมลเลิศนะครับท่านสจ เขตอำเภอหนองฮีขอบคุณท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านสมพงษ์พุพิลาว่าที่นายอำเภอเร็วๆนี่แหละ นะครับ ขอบคุณท่านกำนันสมบัติพันธมานนะครับกำนันตำบลสาวแห และที่ขาดว่าได้ก็คือพ่อบ้านพ่อเมืองของหมู่บ้านก็คือท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์อักษรนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่3ท่านผู้ใหญ่วิรัตศรีปัญญาท่านผู้ใหญ่หมู่6แล้วก็ท่านรองนายกพุทธทองนะครับสุวรรณสุดนะครับพิธีกรและที่สำคัญเจ้าภาพใหญ่ นะครับคุณพี่ชมพูสมเด็จสวดสวดกันหน่อยนะครับ มันเอ้ามาที่นี่ดำเนินการต่อเลย
ขอบคุณครับขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรติบนเวทีวัน